สวัสดีครับอยู่ผมฟโฟคิมินะครับ แล้วก็ คุณ
พัตเตอร์นะครับ
และเกมที่คุณรับชมนี้ก็คือเกม Stickman One Wo นะครับผมเราจะมาเริ่มเล่นกันนะนี่คือ part ที่2กันแล้วนะครับผม จัดไป มา
อยู่นี่
อันไหนวะอันที่3นะเลือกอาวุธเนี่ยอันนี้
กูสีฟ้า
ไอ้กูสีเขียวมึงเอาอะไรอ่ะ
ก่อนเลย
มึงก่อนเลย คืออะไรวะอันสุดท้ายอะไรวะ อันสุดท้ายอะไรวะ
ไม่รู้
เอาดีๆเอาดีๆกูอยากรู้
ปืน มึงเล่นปืนหมดเลยเหรอ
มา ผมสีฟโฟคิมิสีเขียวนะคะแล้วก็คุณบัตเตอร์สี น้ำเงินนะฮะ ไอ้ยิงยังไม่โดนสักทีโดนแล้วโดนแล้วนะเดี๋ยว
เออ เออ เออ
เย็ดเจ
ตายเลย
มึงไงพอโฟคิมิชนะนะผม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ว่าอะไร
เชี่ยอย่าเรียกเอาใหม่
โอ้ มาถึงก็ยิงเลยเหรอ่ะเสียบเสียบ
อ๋อ
ยิง
ยิงไม่โดนนะครับผม
ยิงอย่างเท่
มาอย่างผมโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาก
ดาบฟาด
โอ้ยโอ้ย
ตีลังกายิงอุ้ย ตีลังกายิง
อ๋อเจอแล้ว นั่นแหละครับ
โอ้โห
โฟชิมีชนะอีกแล้วนะ เอ้ เอ้ เอ้
โอ้ยหัวแตกหัวแตก
เอ้ เอ้
เก็บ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 
เอ้ เอ้
โอ้
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆกูก็ชนะไอ้เหี้ย
ยิงอย่างนี้
แม่ง เอาเลย
ไปแล้วครับ
ไปเลยครับ
รับผมตอบ
ครับ
ครับ <laughs>
มาต่อกันนะฮะผมไมเตอร์ภาคมั่งนี้
นี่นะครับโอ้โหผมโดนยิงแล้วนี่เอาคืนเอาคืน
โอ้ย นั่นแหละภาคไป
และ
นั่นแหละ
โอ้โหยิงไม่โดนเลย
โอ้ นั่นแหละ
เขายิงผมแล้ว
เอ้ยตีนะ
โอ้ย นี่ตาผมแล้วตาผมโชว์เทพโชว์เทพ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
นี่ยิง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 อุ้ยไม่โดนไม่ทะลุเหรอวะ
โอ๊ยโอ๊ย
ยิง
ยิง
ยิงยิง ยิง
เฮ้ยปืนกูอะปืนหายปืนหาย
ยิง นี่อยู่นี่อยู่กับกู
เอ้ยมึงจะเอาไปทำไมอะ
นะกูเปิดให้มึงใช้แล้ว
โอ้ยพัตเตอร์ชนะนะ
เจาะขาเจาะขาตาผมแล้ว2-1นะครับและตอนนี้ก็คือเวลาของคุณ
นี่
เฮ้ย
นี่เอ้าไม่นี่ไงนะ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้ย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 
เชื่ออุ้ยตีลังกา
โอ้ยโอ้ย
ผมโอ้
โอ้โห
สาม
ไอ้เหี้ยตีกันใหญ่ อ๋ออ๋อ
ตึบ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  ยิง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 
โอ๊ยโอ๊ย
เอายิงอุ้ยคนละนัดคนละนัด
โอ๊ย โอ๊ย
คนละนัด ทำไมยิงมันไม่โดนวะยิง
โอ๊ย ต้องยิงมันดิ โอ๊ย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 
ยิงเนี่ย โดนอีกแล้วครับ
ไอ้
ผม
กู
เซียน
กากจริงๆไง
ว่าไหนยังวะ เฮ้ยเนี่ย ตั้งหลักตั้งหลัก
ตั้งหลักตั้งหลักอ่ะ อะไรอะไร อะไร โอ้ยโอ้ยแม่งโหดว่ะ
เฮ้ยใครวะโอ
โอ้
้
ไง
ตายเลย
ไอ้เหี้ยชนะง่ายๆ
แล้วนี่
อุ้ย
คือผมโดนก่อนนะ
อะไรกูโดน โอ๊ย
กูว่าโดนนี่เห็นไหม ตอนนี้ผมต้องชนะ
โดนอะไร มึงยังไม่แดงเลยกูแดงแล้ว
ก็ใช่ไงมึงโดนไง
แล้วมึงบอกผมโดนเมื่อกี้ นั่นแหละเอาใหม่
เข้ามาใส่เข้ามาใส่ตายครับ
จะไปภาคนี้กูขี้เกียจภาคละเมื่อยปาก
แล้วนี่ เรานี่นะครับก็โอ้เก่งเซียนเซียนฟกอุ้ยยิงไม่ วิ่งมาหยิบปืนอย่าง
เดี๋ยวแม่ง headshot แล้ว
ตายเลย
เดี๋ยวมึงบิน
ผมกล่าวเอาฟกชิมิชนะอีกแล้ว
มึงจะโฆษณาอะไรนักหนา
กูจะไม่เล่น
ฮะ
ไม่เล่นนะ
จริงอะ
ลาให้มันอุ้ยมาถึงเล่นต้องเล่นแล้ว
ต้องเล่น
อุ้ยแต่ที่ปืน
ไม่กูไม่ให้มึงหยิบกูไม่ให้มึงหยิบ กูไม่ให้มึงหยิบ
ผมตาย
เอามึงก็ต้องเล่นมึงก็
พวกแข็งแกร่งนะ นี่ผมจะไม่เล่น
โอ๊ยอุ้ย
โดนผมโดนอีกนะ โดนอีกนะ
โอ๊ย
โอ้ตายฟาฟุกตายแน่นอนครับ
โอ๊ย
แดงแล้วผมยัง ออกแดงๆนิดนึง ยืนยังยืนได้อยู่ครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้โหเติมมัน
ผมไม่ได้เล่นเลย รอบนี้ใครจะชนะนะครับ
มันยิงทะลุได้ไงวะ
มาดูกัน
โอ้ยยิงไม่โดนเนี่ย อุ้ย
อู้กระโดดยิงโง่เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวเผา นี่ครับ
นี่
โอ้ทำไมยิงไม่โดนกันเลยเนี่ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วเจ็บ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 
ผมโดนแล้วผมโดนแล้ว โอเคผมยืนไม่ขึ้น
เจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยยืนไม่ได้ เกมนี้มันยืนยากกี่ไหวโอ้ยนั่นแหละยัดยัดยัดไอ้สัตว์
ยิงเอ้ย
นี่มันเลย นั่นยิงดิยิงดิยิงยิง ยิงดิไอ้สัตว์ยิง
ยิงผมอะ
เออนั่นเลย
โดนดาบโดนดาบ
โดนด่าไปเยอะปิว ยิงดิ
ยิง
นั่นแหละ
ยิงมันไว้ ยิงให้โดนเด้
นั่นแหละ
ยิงมันยิง
โอ้ย
เล่นขา
โอ้ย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 
หักไป ยืนไม่ไหวไหมยิง
ยิงดิ ไอ้
ยิงดิโอ้ย
เออ
ไอ้มันยิงไม่โดนมันเลย
ไปแล้วโอ้ย
ไปเลย ไป
โอ้ย
โอ้ย แล้วผมพัตเตอร์ชนะอีกรอบหนึ่ง
ต้องลุ้นเกือบตายสัตว์ เอ้าโอ
โอ้
้ มาดอ นี่
โหโดนแล้วนัดหนึ่ง สองนัด สองนัดสามนัด
โอ้ยโอ้ยแม่ง headshot
นัดเดียว แรงแรงครับลูกกระสุนแรงยิง
โอ้ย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 
แต่ปืนไม่ต้องเก็บ ปืนไม่ต้องเก็บ
เออกูยังไม่ได้เก็บ
เอาแต่ปืนมาให้อีก
กูยังไม่ได้เก็บเลย
เก็บปืนมาให้ thank you
โอ้แม่งเลย
ผมครอบครองปืนนะครับ
แพ้เลยกู
ผมดาบยังไม่ใช้เลยไม่น่ามาเลย น่าใช้ปืนอย่างเดียว
โอ้ยอุ้ย
นี่
อุ้ย
ผมช่างเก่งเกิน เฮ้ยผมต้องลุกแล้วลุกสู้
โอ้ย
ถีบถีบถีบ
ยิงดิแม่งเอ้ยไม่ยิงวะ
ถีบดาบแตก
ยิงดิเออนั่นแหละยิงยิงยิง
เสียบหัว
ไม่ยิงวะโอ้ยแม่งแหลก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 โอ้ย
โอ้ย อุ้ย
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
แหลกขนาด
โอ้โอ้เอ้ยหยุดก่อนเต้ยหยุดก่อนนะ ให้หายแหลกก่อน เออหายแล้วหายแล้วมา โอ้ มาอุ้ยแหลกแหลกแหลก มึงดูขากูดิขากูแดงวะ ทำไมวะ ทำไมขากูแดงวะอ๋อ
เออ
ขามันเปื้อนเลือด
เลือดพุ่งกระฉูด อุ้ยแรงแรงลูกนี้แรงอุ้ยเสียบขาเลยนะ
อุ้ยดาบแม่งดาบเสียบอุ้ยจะยิงอ่ะ อะไรอะไร อะไรอะไร มึงเต้นอะไรเต้นอะไร
อยากบักว่ะ
มึงเต้นอยู่กลางอากาศมึงก็เจอกูยิง มา
อะ ผมเต้นโอ้ ชักชักชักอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยิงเหรอยิงเหรอ
ยิงแล้วเลย headshot headshot
อุ้ย หัวแตก ชิวเอือ
เออ
ไม่น่าลงมาเลย
ลง
เดี๋ยวรอบนี้ผมต้องชนะให้ได้
มา จริงเหรอ เอ้ยอุ้ย
มาถึงนี่ไงผมบอกแล้วผมต้องชนะให้ได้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 ให้มันไม่ลงวะ
อุ้ยอุ้ย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ย ปิวเลย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไง เอาคืน
นั่นโอ้ย
ยิงเอ้ยไม่ยิงหัว
มันไม่ยิง ยิงไม่โดนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เตะอุ้ย
โอ้ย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 เจ็บเจ็บ
แดงเท่ากันแล้ว
เจ็บ เจ็บ
ดุย
โอ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยแลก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 โอ้ยกูชนะกูชนะ
เอ้า หัวชนหัว
เอ้ยอะไรวะ replay อะ อ๋อมี replay ด้วย โอ้ slow motion นี่ โอ้ นี่อะไรโอ้ slow motion เอามาดู
โดนตอนยิงนี่ตอนยิง
เอ้ยกูเก็บปืนกูเก็บปืนโอ้ย
เออ
เอาเดี๋ยวเอาใหม่ดิเหี้ยกอได้ไหมวะ
ปุ้ง
โอ้เจ๊
มันไม่ยิงเราเนี้ย
แม่งยิงทะลุแม่งมึงดูดิ
ยิง
ไหนวะ นี่แม่งยิงทะลุออกไปเลยเนี่ย เนี่ยว่ามันยิงไม่โดนนี้เนี่ย
เออมันไม่
มันยิงไม่เข้า
ยิงกระสุนไม่ออก
เอ้ยกูโดนหัวกูหัวแม่งเด้ง
เอ้ยขาแดงเลย
เออแม่งบ้า
อุ้ยเฉียวอุ้ย
เอ๊ะ มึงดู เอ
เออ
อ
ไม่ทะลุไปโดนแขน
แม่งยิงมันทะลุแขน กูบอกแล้วว่าเราจะเสียงดังไอ้สัตว์ เดี๋ยวมันยิงดิยิง
ตอนนี้คือผม หัวชนหัวนะครับ มันต้องตายโดน
เอาใหม่มา
เอามา
เออเดี๋ยวเรามานั่งดู replay เนี่ยแม่งตลกดี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแหลกแหลก เมื่อมันยิงทะลุยิงทะลุเยอะหลายนัดเลยอ่ะ
ยิง
โอ้เตอร์เตอร์โอ้ยโอ้ยโอ้ยเตอร์เตอร์เตอร์อย่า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 
ยิง เอ้ย ได้ยิงสักที
อุ้ย
ยิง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 
เก่งเก่งเหี้ยเลยวะมึงไม่ยิงวะ
ยื้อหัวแตกครับ
กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
แรงแรงลูกนี้แรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยจะเตะเหรอปืนอยู่นี่เว้ย
ปืนอยู่กับแม่ง
ปืนอยู่ในกันกระป๋องค่ะ
อ๋อ
เอ้า
replay slow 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 motion เดี๋ยวมึงดูแม่งยิงไม่เข้าเว้ย มาตรงๆยิงไม่เข้าไอ้เหี้ยทะลุ เนี่ยทะลุอีกไอ้เหี้ย โคตรจีอ่ะ โอ้ยยิงโคตร้เฉียดอ่ะ
อุ ย เขาเรียกว่า
เนี่ย
ท่า animated
อดิชั่นนะเนี่ยถึงโดนที่แม่งยิงทะลุตั้งสองครั้งอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยจริง
ทำไมกูยิงมันไม่ออกลูกวะ
ลุกไปออกไอ้สัตว์ แล้ว ยิง ขาไอ้สัตว์เนี่ยตรงเนี้ยขาเต็มอ่ะ
เมื่อไหร่กูจะได้ไป แค่อยู่อีกนิดเดียว
ยิงไม่โดนกูเลย ขายรอบนึงขายรอบนึง
อุ้ยไม่กันเลย
ไข่แต่ไข่ทะลุขาโดนไข่มึงทะลุตัวโดนแขน
นี่เดี๋ยวแล้วเอาหัวบ้างหัว
โอ้ยไม่ใช่แม่งรอด
อุ้ยเออไปโดน
รอดแขนโดนขานี่มึงดูเร็วๆ อุ้ยเดี๋ยวปืนแห้งหายอ่ะ
เดี๋ยวอยู่ ปืนอยู่ในการทับของผม นี่เล็งหัวไว้ก่อนเล็งหัวไว้ก็แล้วก็ยิง
โอ
หัว้แตกครับ
ย
แล้วเขาก็เตะปืนมาให้ผมอ่ะโคตร นี่ ตอนนี้ปืนอีกลูกหนึ่งมาอยู่กับผมแล้ว
อีกกระบอก
เออ
อุ้ยเฉียดขา
อุ้ย เฉียด
ตูมตูม
เนี่ยผมแพ้
ปิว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 
ปืนมาอยู่นัดเดียวเอ้ยกระบอกหนึ่ง
มา
รอบหนึ่งก็
อุ้ย
อ้าวโอ
โอ้
้ พักชมโฆษณาไปก่อนนะ
มา เดี๋ยวเราต้องดู replay ไว้ดู replay มันเหมือนจะตลกไอ้เหี้ย เอาไม่กลัวกู
ไปไหนอุ้ยจะโดนอีกวะ
มันแต่หมุนจะแปะอะไรวะ กูกลัวหมุนทำไม เอา
อีกลูกอีกลูกยิง นี่เชียร์หัว
ยิงดิโอ้โอ้เหี้ยโอ้
กระสุนออกเยอะจังวะ
โอ้
มัน ออกเยอะจังวะกระสุน
โอ้โอ้
อันนี้พาฟงยิง
โอ้
ไม่โดนผมเลย
บุกเลยบุกอย่างเดียว
บุกมาฮะยิงเอาไปไกลๆ
อุ้ยได้กระจายอ่ะเฮ้ยลืมกด replay เอาช่างแม่ง
โอ้ลูกนั้น
เชฟโคตรสวย
กำลังยิงได้เลย
เอา
มาถึงก็อุ้ยสวยสวยสวย สวยอย่าเก็บปืน เสียบดาบ
โอ้ยเสียบไม่เสียบ โอ้
ดันปืนมานี่กันดีกว่า
มันเอาปืนกูไป
โอ้
กูจะแก้แค้น เอาไปดู replay ตอนฉากอาหารเงี้ย ยิงดิอยู่ตั้งนานไม่ยิงวะ
นี่
ยิงนั่นเลยยิงยิงยิงโอ้ยทำอะไรเลยเยอะแยะ
โอ้
โคตรง่ายอ่ะ ลองดู replay
ที่มึงชนะมันดู replay จังนะ
ดูดูดู นี่โอ้ยเฉียดขาไม่ได้เฉียดอะมึงดูตาลูไอ้เหี้ย
นุ้ยเฉียด มัน
นั่นเลย
อุ้ยหัวแตกเนี่ยผมเก็บปืนแล้วมันก็เตะหัว
เฮ้ย
ปืนกระจายอีกแล้ว
ดูมาเลยเดี๋ยวเด็ก ตาย มา
พี่โกงแต่ไปปืนมั่ง
ไม่เกี่ยวดิ
เอา
ใช้ได้ใช้ได้
ขี้โกงดิ ยิงอย่างเดียว
แล้ว มันจะมีปืนไว้ทำไมอ่ะ
ยิงไง ตั้งหลักก่อนตั้งหลักอุ้ย
อ๋อ เอา
ทะลุเมื่อกี้แม่งทะลุ
อะไรวะ
ค้าง
ไอ้เหี้ย
เอื้อ
ยิงยิงโอ้ยโอ้ย
อุ้ยหัวแตก
โอ้ยโอ้ย
มาเสียบบน จะเต้นทำไมเรา
อ๋ออ๋ออ๋อเอาเก็บดิเก็บเก็บเก็บ
ไม่ให้เก็บปืนไว้
มึงไม่เก็บดิ
เก็บเหรอ
มันก็เก็บดิอีกมือนึง
ปืนต้องอยู่ในการครอบครอง
อีกมือ อีกมือ มึงทำเหี้ยอะไรกันวะ มึงทำอะไรอยู่
ชนะแล้ว
โอ้ยเอ้ย โอ้ยข้อความมาแล้ว แม่งยิงทะลุมึงเห็นไหมลูกเมื่อกี้ โอ้ยิงก็ไม่โดนเลย
นานๆจะโดนทีนะไอ้โฟก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ยืนดิยืนยืดเอ้ย
ไปอย่าลุก อย่าลุกดิอย่าลุกอย่าลุก เอ้ย
ยืดยืด
ยิงไม่ทะลุไอ้สัส พันแล้วอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่พันแล้วไม่พันแล้ว มึงดูแพงพัน
เกือบ บัก มึงบักไปอยู่คนละทางเลย
โอ้ยเจอ
แล้วกูจะยิงยังไงวะเนี่ย ต้องกลับหัวยิง
มึงจะยิงยังไงวะ
เตะ
โอ้ย เอา มึงดู
ยิงยิง
เอากูจะเก็บปืนอีกมือ
แต่กูจะยิงอยู่เนี่ย ติ้วติ้วติ้ว
ได้แล้วครับได้ปืนแล้วจังหวะนี้นะครับผม
อุ้ย
นั่นแหละนั่นแหละยิงนี่ยัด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 
ยิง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 
ยังยิงทะลุไปยิงทะลุโอ้ย ไปลูกดิลูก อะไรอะไร
โอ้โห
เนี่ยดูดิเฟย
เดี๋ยวตอนบาส
เดี๋ยวมึงดู แม่งยิงทะลุเดี๋ยวคอยดูมันมีอยู่
ลูกนี้เปล่าวะไม่ใช่
เนี่ยยิงไม่โดนเนี่ยเมื่อกี้เห็นปะ
มันเฉียดขา
ไม่เฉียดอะทะลุเลยอะ
ยิงอะไรกันเนี่ย
ยิงกันไม่โดนเลย
จะยืนแม่งก็ไม่ยืนดูดิ
ไม่
อุ้ยแม่ง
เฉียดปืนที่ ไอ้เหี้ยนี่เข้าห้องน้ำกี่รอบแล้ววะ โอ้โหแล้วมันยิงทะลุกูบอกไอ้ลูกเนี่ย
อุ้ย ยิงยิงตาผมยิงมั่งอุ้ยบัก
นั่นแหละแต่จังหวะไอ้เหี้ยกูยิงแขนแม่งบัก
มันน่าจะยิงขา จะได้หมุนติ้ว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  ผมลอยแล้ว ยิงอูไม่โดน
ยิงดิ
ยิงอู
ใครแม่ง headshot กู
<laughs> นี่ไงกูเนี่ยเช็ดช็อต เข้าไปเสียบ ยิง
พอเถอะไอ้เหี้ยอยากเล่นแหละ
ปวดแขนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จัดไป thank you นะ thank you thank you thank โอ้
โอ๊ย โอ๊ยนั่นแหละนั่นแหละ
ปิวเลย thank you thank you
ยิง thank you
thank you ล้มอย่างเดียวเลยแล้ว
เออทำอะไรเตอร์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 อย่าเตะอย่าเตะอุ้ยมันยิงทะลุกูไอ้เตอร์
ยัง เอ้ย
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 headshot ไอ้สัตว์เฮ้ยอย่าอย่า
เสียบ
อย่า
เตะไม่โดนโหดเลยวะ โดนตะกี้
ไอ้เหี้ยเอาอย่าเก็บปืนกูดิ ปืนกูปืนกู
อีก
บุกบุกบุก
รับ นี่ จะเก็บปืนทำไมปืนมา
เอาดาบหาย
เอ้าแกชนะอีก
นั่นแหละ โคตรเฟี้ยวดู replay ดิ เดี๋ยวมึงรู้มันจะมีรูปหนึ่งไอ้ที่มึงยิงทะลุกู แล้วไม่เห็นลูกหนึ่งมึงยิงทะลุกู
นี่อ่ะ
แบบเห็นจ่าๆเลยอะ เออมึงยิงโดนกูนะแต่แม่งไม่โดนนี่ ลูกไหนวะ ตีลังกาตีลังกาทำไม
เนี่ยเออนี่ไงเมื่อกี้
เออนะมันยิงทะลุเว้ย
ปืนก็หายเข้าไปเสียบ มึงไม่โดนหัวเอือ
เจอกูยิงนี่นะ
นี่โอ้ไม่โดนหัวเลยอะนี่ลูกนี้ หัวของต่อหัว
ปุ้ง
เก็บปืนแม่งไม่เก็บปืน
จังหวะนี้ไอ้เตอร์มาเอาปืนไปเอาปืนกู
นี่แล้วตอนนี้เขาเก็บปืนได้แล้วผมไม่ให้
ไม่ให้ไม่ให้ให้
เก็บปืนต่อ
ไม่กูเห็นอะไรกูเห็นดาบกูจะไปเอาดาบใช่ไหม ได้ปืนปุ๊บโดนก็จะไปเอาดาบ
เอาแล้วไปถามมันกิ้งไปไหน
ดาบแม่งหาย มันก็ได้ปืนกูไปกูถีบมันตาย
ขนาดไม่มีปืนนะเนี่ย
อ้าวอยากจะดูซ้ำอีกรอบ ไม่แก
เออ ไอ้โฆษณานี้มัน
เหี้ย กูว่าแม่งได้ตังค์แน่เลย เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เนี่ย เยอะแยะ
อย่าขึ้นไป
นั่นแหละ
อย่าขึ้นไป
นั่นแหละโอ้ยโคตรเจ็บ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 อะเจ็บอะ
อู้
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ มึงทำอะไรเตอร์เต้นนะ
เอ้ยมันอีกแล้ว เอา ดาบกับเอาไม่ขึ้นแล้วมึง
เออเจ็บ โอ้ยแม่งยิงทะลุแม่งยิงทะลุ
อยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉยๆอ่ะยิงไม่โดนอ่ะ
โอ้ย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  โอ้ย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 
อยู่เฉยอยู่อุ้ยบักแล้วบักแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละมาแล้วมาแล้ว เติมมึงตายเติมมึงตาย
เออตายตาย
เติมมึงตายเติมมึงตายนั่นแหละ
เอ้ยทำไมบักวะ
มึงดูโคตรจี้ บึก
จิ๋ว
เออกูยิงแลกกันแลกกันเลย เดี๋ยวพอหมุนจะขำไม่เต็มที่อะ แป๊บนึงเดี๋ยวอย่าเพิ่งขำ แป๊บนึง เราแม่งหมุนก่อน
ไม่แบบ
เนี่ยเธอ
เอ้า
เขา มึงดูไปดิโอ้ย
เนี่ยอุตส่าห์ยิงยิงแม่งไม่โดนอ่ะ
ไอ้นี่ปั่นทีเดียวไอ้เหี้ยตาย
ตายเลย
เจอเอาอีกไอ้เหี้ยกูอยากปั่นเนี่ย อุ้ย
เออเอาอีกเหรอเอาอีกจัดไป จัดไปเอาอีกเอาอีกก็จัดไปจัดไปจัดไป
เออ เอออย่าหัวอย่าหัว
Headshot headshot
เอ้ย
เอ้ย headshot เป็นไง
เอาปืนกูไป อย่าครอบครองดิ เอาเก็บดิเก็บ นั่นเลยยิงยิงมึงจะหมุนไปไหนวะ ยิงยิงยิงไง ยิงยิงยิงไอ้ขี้หัวคุยมีเวลาไม่ยิงวะจะโลหะ
เออชนะเว้ย